อ่ะ อืมคุณโบ แล้วเขาหายไปเลยอ่ะ ให้พี่ไปจอดให้เขาอ่ะ พี่บอกพี่ไม่มีเวลาจริงๆนะ เพราะพี่เครื่องพี่มีเครื่องเดียวแล้วพี่ต้องทำคลิปอื่นด้วยไงพี่ขอโทษทีไม่มีเวลา พี่ต้องทำคลิปอื่นด้วยไงต้องทำคลิปช็อตคลิปอะไรอย่างเงี้ยพี่ไม่มีเวลาไปจอดให้ใครเลยอ่ะพี่บอกเขาแล้วเขาก็หายไปเลยอ่ะปวดหรือเปล่าไม่รู้ จอดให้ใครไม่ได้เลยอ่ะ แล้วก็ไม่ชอบด้วยนะ เหรอเครื่องท่าทางค่ะค่ะค่ะ ค่ะค่ะ ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ ดีนะพี่มีที่ปรึกษาแล้ว อ๋อ ทีมงานก็เป็นอย่างนี้นี่เองอะเนอะเขาส่งตัวแทนมาเนอะมาก่อกวนเนอะ อ๋อเข้าใจแล้วอ๋อ หืม เกิดอะไรขึ้นเนี่ย เกิดอะไรขึ้นเนี่ย ช่องดับอะนะ เกิดอะไรขึ้นเนี่ย นะลูกนะ อยากจะนอนก็นอนนะ โอ้ยโอ้ยลูกขาแม่ทำนี้ ดับไป <laughs> อยู่ดีมันมืดอยู่ดีมันมืดขึ้นมาเฉยๆค่ะค่ะค่ะขอบคุณนะคะ โอ้ยลูกขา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  ไปนอนสิคะนอนที่ลูกนู่น อยู่ในระเบียบ อย่าเคืองค่ะค่ะขอบคุณนะคะขอบคุณค่ะ